แล้วเวียกแล้วบัดอุกใจนิดนึงอีกทีนี้ค่ะ
อุกใจหยังบาดนี้น้องแน่
เรื่องเฮ็ดบุญนำน้องหั้นแหละ
อุกใจเด้อแท้เจ้านี่ฮะฮะ
เฮ็ดบุญแจก
เฮ็ดบุญแจก
เฮ็ดบุญแจกหั้น
โดย
บุญแจกไผนั่นล่ะ
บุญแจกเอื้อย
บุญแจกเอื้อย
โดย
น้อง
นะ
สามปีเพิ่นเป็นหยังคือเสียล่ะ
แต่น้องบัด
ผูกคอตาย
ฮะ
ไอ้แชนไอ้แชนเด้อ
สร้างว่าแท้
ไอ้แชนเด้อก็ อืม
ฮะ
อ้าว
คือว่าในนั้นนี่ล่ะคือว่าผูกคอตาย
ก็บ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ฮู้ใจเพิ่น
อ๋อโธ่พี่น้อยเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็เพิ่นปลุกปลุกแหละ
โอ้เพิ่นอกหักบ่
ไอ้แชนโอ้ยไอ้แชน
ฮะ น้อยเนาะ ว่าก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเป็นหยังคือจังว่าผูกคอตายเนาะ อ่า
น้องก็บ่ฮู้จิตใจเพิ่นเด้นะเนาะ
เอ่อ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ มื้อนี้ทางน้องนุ่งเพิ่นออกมาพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวทางบ่าวแสนสิเข้าไปเนาะทักทายสบายดีกับทางน้องนุ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์พอดีได้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าเพิ่นออกมาอย่างเด้มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นออกมาเฮ็ดประตูประตูบ่หรือว่าใดๆเนาะพี่น้องเอ๋ย อ่าทางน้องเพิ่นเฮ็ดประตูอยู่ทางไหนเด้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ๋ย โอ้เตียงตัวนี้เพิ่นเอาออกมานอกเพิ่นปิดได้บ่สิเข้าทางไหนอันนี้เนาะ คือบ่มีประตูประตูบาดนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> เข้าทางใดเด้บาดนี่ ฮะ ทางแจ ประตูตู้ได้อยู่บ่นี่ ขายอยู่บ่ขายได้อยู่บ่นี่ อ๋อสิบ่เออ <laughs> อ๋อนี่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่าเพิ่นเฮ็ดไปใดเนาะ อ๋อต้องเอาเตียงนี้ออกมานอกเนาะ
โดย
อืมคำว่าออกมานอกนี่มัน มันเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่เนาะ
โดย
เออหายหน้าหายตาไปโดนเนาะเจ้าเนาะ สบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดยีโดยทางน้องแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจะมาแต่ไสอยู่นี่ฮะคือบ่เห็นหน้าเห็นตาแต่ลนแหละ
มาแต่เกี่ยวข้าว
มันได้เกี่ยวข้าวบ่
โดยเกี่ยวข้าวหากันมาหากันแล้ว
อ้า <laughs>
ออกมาสองสามมื้อ
โอ
คุณเพียง
้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นถามหาอยู่น้องแน่เพิ่นไปทางไหนเด้วะคือบ่เห็นเนาะ อืมอ้าวอีหล่ะ นมเด้อ เออโตใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> โดย
เออใช้น้องนุ่ง
น้องๆไปตักน้ำกินเพิ่งมาเลย
ทางน้ำกินอยู่ไสเนาะ คุณบ่ ทางน้ำกิน
โดยอยู่หนองค่ะ
เออโอ้มาได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มาได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปตักน้ำกินมาแต่ใช้บาดนี่ ระวังชนกงไม้ได้ <laughs> เออ ไปน้ำกินบ่ อ้าวพี่น้องเอ้ย น้ำกินน้ำกินอยู่ใส่ก่อนน้องๆน้ำกิน
อยู่น้องคุณ โดย
คือคือคือหนอง ฮะ
เอาก็น้องโอดแบบนั้น
เอาน้ำหนองมากิน
โดย
ว้าวไป
เอาก็เท
<laughs> สบายดีเด้อ
โอ้ย
<laughs> สบายดีก็
โดยสบายดี
อ่าโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ทางใดก็อีล่ะ คือว่าไปเอาน้ำหนองมากินสร้างว่าแต่บ่ได้มีมันเป็นน้ำสร้างบ่หรือว่าใดๆ เอามาใช้บ่คือเอามากินเดี๋ยวนี้
เอามากิน
เอามากิน
หน่วย
ว้าวไปเอากินน้ำหนองมากินเนาะ
ก็เพิ่นก็กินนะ
อืมน้ำหนองมันเป็นใดๆคือว่ามันสะอาดจะบ่จังว่าเอามากิน
อาบ
อืม สร้างว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาน้ำหนองมากินบัดนี้น้องนง ฮ่าโธ่เออใช่ได้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าโธ่
เฮ้
พากันออกมาแต่ลนนะบ่อีหล่ะ
โดยแต่เมื่อเช้านี้
ออกมาเช้านี้
โดย
อ่าเดี๋ยวอ่ะ บ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้เนาะ
โดยบ่ได้เข้ามื้อวันอาทิตย์
อืมบ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย วันอาทิตย์
แม่น
อ่าวันอาทิตย์เลยบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าโต นั่งก่อนเนาะอ่านั่งเตียงนี้ก่อน ขึ้นมา หาไอ้เวียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่าแวะเข้ามาถามไทยทางน้องนุ่งเพิ่นเด้อ อ่าโต <laughs> พี่เกี่ยวเพิ่นสิบ่ได้ออกมาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ออกอยู่
ไผไผจะเฮ็ดประตูนี่อีหล่ะเฮ็ดนี่เนี่ย
พ่อกับแม่
อ๋อพอจ้ะบ่
โดย
แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวบัดนี้
แล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืมได้จักมื้อแล้ว
ก็หลายมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้วบ่
โดย
<laughs> ตั้งแต่มื้อมื้อที่ว่าขึ้นมามื้อนั้นบ่
โดย
มื้อวันหยังก็ว่าขึ้นมามื้อน่ะ
มื้อ
วันเสาร์บ่
วันอ้ายโทรมาให้น้องๆมาหั้นเด้
เออ เอาเอาอันมาไว้ของวันเรา
<laughs> แต่ที่ก่อนพุ่นเนาะ
ไม่
อ้ายมาถาม
โดย
อ่าแต่ที่ก่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ่อพากันข้าวกินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้มื้อนี้ หือ
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โอ้ย
ว่าสิแบ่งให้อายแต่ว่า
เออ
บ่เห็นอายมาสักเทื่อเลยว่ะ
กินเบิดปะจ้อย
โดยคิดคิดว่าอายบ่มาก็เลยเออกินเลยว่ะ
<laughs> เออ โอ้ยเนาะ
บัดกินแล้วบัดเห็นอายมาจ้ะ
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าบ่าวก็กินมาแล้วนะกินแล้วก็พากันมา
โดย
พากันมาแต่พูนพี่น้องเอ้ยเนาะพากันเดินทางมาแต่ อัน
ปวดหัวเรียนคือว่า
บ้าน ไหนนะ
ตะคือหยังคือว่าเถอะ
บ้าน บ้านดงบางแง้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ไกลเติบอยู่มื้อนี้ตอนแรกคิดว่าสิขึ้นมาบ่ได้บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันคือค่ำแท้เด้บัดนี้ว่ะ
โดย
<laughs> ก็พอดีอยากขึ้นมาคุยเรื่องเฮือนเรื่องชาติในเวียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย อ่าขึ้นมาก็ยังบ่ทันได้ค่ำปานใดตอนนี้ก็เนาะ
โดย
อืมถือว่าเรียบร้อยไปแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮา อ่าก็สิได้ออกมา พี่เรื่อยอยู่ได้บัดนี้เนาะ
โดย
มาเบิ่งให้ได้หลายบัดนี้เนาะ ซับหญ้าจับตองน้ำมื้อนี้แหละเพราะว่ามันก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วเนาะ อื ม หัวแค่เฮาได้เป็นจั่งใดหัวเฮาเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
มันหึ
ตอกแล้วเบิดแล้วบ่ตะปุ่มตะปูเฮา
ยังบ่ได้โตจ้ะ
ยังบ่ได้แล้วบ่อ่ายังบ่ได้แล้วซ้ำเนาะเออโดยโดยอ้ายเจ้าเพิ่นไปเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้
โดย เราไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โดย
อ่าแล้วจักสอบแล้วข้าวปีนี้
สี่สิบ
สี่สิบสอบอื
โดย
มสี่สิบสอบทั้งหมดเลยแม่นบ่
แม่น
อ่า
แล้วก็
กุ้มอยู่บ่
บ่กุมดอกว่ะ
บ่กุ้มบ่
โดยเพราะว่าข้าวนี่ก็ให้ผู้กับปั้นข้าวนะเพราะบ่มีเงินให้เพิ่นก็เลยให้ข้าวนะ
อ่า อ่าแต่ว่าเฮาให้เพิ่นมาปั้นข้าวเพิ่นทอดจักสอบ
จักสอบว่าเจ้าเฮ็ด
สอง
สองซอง
สองสอบบ่
โดย
อืมได้สี่สิบสี่สิบเพิ่นก็ถอดสองสอบเนาะ
โดย
แม่นเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าซาวสอบเพิ่นเพิ่นสิเอาสอบหนึ่งเด้
<laughs>
แม่นคือกันเด้อบ่ทางบ้านเจ้า
แม่น
อ่าซาวสอบเพิ่นเอาสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าสอบแบบเต็มๆเลยแหละว่าเนาะ
แม่นเต็ม
แม่นบ่ <laughs> อ่าโอ้มาอีกนี่เพิ่นเพิ่นขี้ร้ายกับโตกว่าเก่าแล้วบัดนี้เนาะเออพี่น้องเอ้ยเป็นไรเพิ่นย่างได้แล้วบ่น้องแน่
ยัง
ยังอยู่
โดยหาก็ยืน
อืมกำลังยืนบ่
โดย
อืมโดยโดยได้จักเดือนแล้วก็
แปด
แปดเดือน
โดย
อืม
เดี๋ยว
พากันย้อนเตียงที่ออกมานี้บัดนี้เนาะ
โดย
อืมเพราะว่าทั้งมันโผล่บ่นี่น่ะ
แม่น
มันเฮาเอาเข้าไว้ในแล้วมันโผล่ออกมาแม่นบ่
โดย
แล้วมันใส่ผ้าบ่ได้เนาะ
แม่น
อืมใส่ผ้าบ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอากินนี่อยู่บนดินมันก็เย็น
มันก็บ่
<laughs>
อ๋อก็เอาไว้นั่งแน่เนาะ
โดย
<laughs> มันก็เย็นดีนะพี่น้องหมู่นี้เนาะเวลาตะเวนมันตกพี่ก็เย็นบัดนี้อืมน้องแน่เป็นจั่งใดบัดนี้แล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแด่หาหยังเฮ็ดบัดนี้เจ้าเฮ็ดเวียกหยังบัดนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังแหล้วเอาแต่ลูกหั้นแหละ
<laughs> เอาแต่ลูกโอ้ยเนาะ
ว่าสิ
เอามาเกี่ยวข้าวเด้ซะไผจะลงไปเกี่ยว
ปะไว้นำพ่อพ่อเอา
อ๋อช่วงเกี่ยวข้าวนี่แม่นปะไว้นำพ่อ
โดยเพิ่นนอนแล้วก็ลงเกี้ยว
อื
พอตื่นแล้วก็ขึ้นมา
ม อ๋อเพิ่นก็บ่ได้ให้ได้แอบหยังล่ะว่า
บ่
อืมอยู่นำพ่ออยู่นำพ่อตู้บ่
โดย
<laughs> อยู่นำพ่อตู้อ่าเพิ่นยัง
เรื่องเรือนนี่ก็น้องๆก็คิดอยู่แหละว่าเฮ็ดแนวใดเดจั่งใดสิจั่งสิได้เรือนว่าคือเพิ่น
อืมเป็นได้ใด
น้องเดือนใดน่ะอยากได้ <laughs> แต่เพิ่นบ่กล้าเว้าซื่อ
<laughs> อ๋อเห็นน้องเดือนก็สิให้เฮือนแล้วอยากไล่นำ
โดย
อาโดย
ถ้าว่าสิไปเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้เด้เพราะว่าเข้าโรงเรียนเลยเด้
มันเป็นได้ใด
เขาเห็นบ่อยากบ่อยากออกแล้ว
เอ้าเขาเขาเรียนน่ะไปบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าคันเราไปมันก็
เออค่าแล้วเด้
เรียนบ่ทันหมู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
อ่าคันเราได้เรียนแล้วก็คือตั้งใจเรียนพุ่นแหละจนเฒ่าเฒ่าจบพุ่นแหละหลายบัดนี้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้อ่าให้เราเรียนได้เด้อาจารย์เพิ่นถามถามหาบ่าวอยู่บ่
โดย โดย เพิ่นว่าโดนแล้วบ่บ่ได้เห็นหน้าว่าซั่น
<laughs> คือมีสมอยแต่เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เพราะว่ากับช่วงทางน้องๆเพิ่นเรียนก็บ่ได้เข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าช่วงหลายมีแต่มาช่วงวันวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจั่งได้พบพ้อน้องเพิ่นถ้าวันปกติก็บ่ได้ขึ้นมา
โดย
ทางน้องคนนี้ได้สามเพิ่นก็เรียนปใดแล้ว
ภาษา อืม
ปสามเนอะแม่นอยู่บ่
ก็แม่นเนาะ
ฮะ
ก็บ่ทราบเอ้าอยู่บ่ได้เหรอก็บ่ทราบจะเคยเล่น
แม่นบ่ บ่เจอบ่เจอห้องตัวเองเรียนบัดนี้อ้าว
ก็ถึงแล้วเฮ็ดบ่ทราบว่าเออ
<laughs> สร้างเป็นแล้วบัดนี้เนาะอืม
แล้วเวียกแล้วบัดอุกใจหน่อยหนึ่งอีกทีนี้ค่ะ
อุกใจหยังบัดนี้น้องแน่
เรื่องเฮ็ดบุญนำน้องหั้นแหละ
อุกใจเด้อแท้เจ้านี่ฮะฮะ
เฮ็ดบุญแจก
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 โดย
บุญแจกไผนั่นล่ะ
บุญแจกเอื้อย
บุญแจกเอื้อย
โดย
น้อง
อ้าว
น้องน้องน้องเอื้อย
<laughs>
อ่าได้ใดเกาะ
เป็นน้องของบ่าวแลหั่นน่ะอะไรก็
เพิ่นชื่อแร่บ่อันนั้นน่ะ
ฮัดถูกนั่น โดย
อันผู้ผู้อันอ้ายน้องนุ่งนะ
โดยแล้วก็เป็นน้องผู้นั้นอีก
โดย
อันเพิ่นเสียบ่
โดย แล้วก็อันนี้ก็ทัดผู้ต่อเสียนั่นอีก
อ๋อ อ๋อจักปีอะผู้เพิ่นเสียน่ะ
ประมาณสิบหกเนาะ
อืม
สิบหกถึงสิบเจ็ดแล้ว
อืมบ่แม่นสิบห้าแล้วบ่
บ่โอ้ย
เป็นอ้ายเจ้าบ่
โตเลย
สิบหกอยู่มันใหญ่กว่าฮะ
ฮะ เป็นอ้ายเจ้าบ่
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเป็นเอื้อยเจ้าอีก
โดย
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 เออ
แล้วก็ค่อย น้องนี่เป็นเอื้อยที่สุดๆหั่นน่ะน้องผู้ที่สุดท้าย
อื ม น้องนุ่งนี่ผู้สุดท้ายลูกหล่าบ่
นี่ลูกหลาน
นี่ลูกหลาน
อ้าวบ่เป็นลูกหล่า
ผู้ก็งามนี่ลูกหลาน
เอ อเอ้ยเนาะ
งามกว่าหมู่แล้วแหละ
เออ
อันนี้ถัดผู้ตัวนี้
ว่า
อันนี้ผู้ถัดผู้ก็เสียฮะ
อืมเพิ่นเสียไปได้จักปีแล้วน่ะ
สามสี่ปีนี้แหละ
สี่ปีนี้
สี่ปีแล้วแต่ว่ายังบ่ได้แจกข้าวให้เพิ่นบ่
โดย
ยังเพราะว่า
ยัง เพิ่นพัด
บ่มีข้าวนี่แหละบ่มีเงิน
เพิ่นพัดก็สามปีเพิ่นว่าให้แจกนะ
สามปีเพิ่นเป็นหยังคือเสียล่ะ
แต่น้องบัด
ผูกคอตาย
ฮะ
ไอ้แจนไอ้แจนเด้อ
สร้างว่าแท้
ไอ้แจนนี่ก็อืม
ฮะ
อ้าว
คือว่าในนั้นนี่ล่ะคือว่าผูกคอตาย
ก็บ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ฮู้ใจเพิ่น
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็เพิ่นปลุกปลุกแหละเพิ่นบ่ได้บอกหยังดอกนี่
อ๋อเพิ่นเพิ่นเสียแบบซี้น่ะมันก็ต้องได้สามปีอยู่แล้วจั่งเฮ็ดเนาะ
โดย
แม่น
ต้องได้สามปีจั่งเฮ็ดบุญแจกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่นี่ฮอดสี่ปีนี้แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าตายคันสิเว้าแล้วก็ตายแบบซี้น่ะแบบว่าเพิ่นมันเราตายบ่นั่นเด้เนาะบ่แม่นแบบบ่แม่นเจ็บไข้ได้พยาธิซี้นะ
โดย
โดย
อ่าเพิ่นสามปีแล้วเพิ่นจั่งเฮ็ดบุญแจกให้
โดย
โดย
อ่าอันนี้ครบแล้วบ่นี่น่ะ
กายแล้ว
กายแล้วสี่ปีแล้ว
โดย
อืมแต่ว่ายัง
ยังแต่เฮ็ดปีนี้แหละ
แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดบุญแจกให้เพิ่น
โดย
อ๋อเพิ่นอกหักบ่
อันนี้
<laughs> ไอ้แสนโอ้ย
ฮะ เนาะเนาะ บ่าวก็อยากรู้ว่าที่มาที่ไปเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเป็นหยังคือจั่งว่าผูกคอตายเนาะ อ่า
น้องก็บ่ฮู้จิตใจเพิ่นเด้นะเนาะ
เอ่อ
เพราะว่าอันนี้ยังน้อยอยู่ได้ส่ำนี้แหละเพิ่นเสียค่ะ
อ๋อยังบ่รู้บ่
โดย
โดยน้องก็อยู่กับเลาสองคนตอนเลาผูกคอตายอะ
อ๋อ โอ้ทางทางเอื้อยเจ้าบ่รู้บ่จ๊ะทางน้องแหน่
โอ้โหตอนเพิ่นเสียน่ะอยู่เฮือนผัว
เพิ่นมีผัวบ่เจ้าน่ะบ่มีผัว
โดย
ไอ้แสน
<laughs> อยู่เฮือนผัวน้องน่ะ
<laughs> อ๋อ
แล้วน้องก็
ตอนที่ว่าทาง เพิ่นผูกคอตายน่ะแม่นเจ้าน่ะอยู่เรือนผัว
โดย
โดย
และบ่รู้ว่า เพิ่นผูกคอตายเรื่องหยัง
โดย
สาเหตุหยัง
โดย
พ่อแม่เด้ซะบ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นมีเรื่องอิหยังเนาะแบบบ่รู้แหน่บ่
บ่นะบ่รู้เพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่นาแบบนี้
อื
น้องก็อยู่กับเลาหั้นเดะ
ม
น้องๆอะไรอยู่กับเพิ่นค่ะ
โอ
ตอนเพิ่น้เสียค่ะ
เพิ่นผูกอยู่เรือนบ่คืออยู่ไส
อยู่เฮือนอยู่ตารางหั่นแหละ
อยู่เรือน
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเป็นแท้เนาะ
เฮือนใหม่หั่นแหละ
โอ้ย ผูกคอตายว่าซั่นเนาะ บัดนี้สิเฮ็ดบุญแจกให้เพิ่น
โดย
โดย
อืมเดือนใดสิเฮ็ดให้เพิ่น
ก็ยังบ่รู้เพราะว่า ยังบ่มีเงินอยู่
ยังบ่มีเงินเฮ็ด
ซื้อเป็ดซื้อไก่ซื้องัวอยู่
อ๋อเฮ็ดบุญนี่ต้องมีเป็ดมีไก่
โดย
โดย
แบบเราไปซื้อเอาในซิเราไปซื้อแบบซี้นงอกซี้นงัวในตลาดมาเฮ็ดซี้นะ
เอ้า โอ้ยบ่พอกิน
บ่พอกินบ่
ซื้อเป็นโตอันนี้นะ
อ๋อถ้าว่าเราเฮ็ดปึ๊บนี่เราถ้าเรามีเงินมีหยังไปซื้อซี้นนำตลาดมาซี้นะก็ได้อยู่แล้วว่าทางบ้านเจ้า
บ่ได้
เอ้า
บ่กุ้มกินเพราะว่าหลาย
คันคือกุ้มเด้จ้ะ คันคือกุ้มนี่ได้แม่นบ่
โดย ถ้า ถ้าชื่องัวเป็นโตแหละกุ้ม
<laughs> บ่ซื้อซี้นในตลาดนี่ก็เราซื้อในจำนวนหลายก็กุ้มคือกันเดะ
อันเตไอ้เนี่ย
<laughs>
บ่ได้
อา
เอ้มันเฮ็ดบ่ได้แบบนั้นน่ะ
อาส่วนหลายเพิ่นมีแต่ขายเอาเลยแม่นบ่
โดย
โดย
อา โดย
อันนั้นก็ซื้อเป็ดซื้อ หมูตืมอีก
บ่คันเรามี เว้าถึงพูดถึงคันคือเรามีเงินเราเราบ่บ่อยากบ่อยากฆ่าซี้นะบ่อยากฆ่าสัตว์ฆ่าหยังบ่อยากฆ่างัวฆ่าหยังซี้นะเราไปซื้อเอาซี้นตลาดมาเฮ็ดน่ะก็ได้ อันนี้พูดถึงคันเรามีเงินเนาะ
โดย
โดย
อ่ามันก็กุ้มอยู่เราซื้อมาหลายๆโลเราไปสั่งเพิ่นเด้
โดย โดย
เออเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วมาแล้วหั้นนะ
เอ้ไอ้บน อันนี้บ่
<laughs>
ไอ้บนหมู
อา ใช้งบประมาณเท่าใดคันว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ล่ะ
ก็หลายเติบอะเนาะเพราะว่าน้องก็บ่เคยเฮ็ดบุญแจกมาก่อนนะ
อืมบุญแจกนี่บ่
สี่ล้านสี่ล้านก็ยังบ่คุ้มสี่ล้านก็
โดย
สี่ล้านบ่
เดี๋ยวนี้ยัง
เพราะว่าสามมื้อสามคืนเด้
เดี๋ยวนี้มันก็แพงเบิดแล้วยัง
สี่ล้านนี่บ่บ่ได้ดอกเพราะว่าทางบ่าวก็เคยเห็นมาอยู่หั้นนะเรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่มัน มันมันหยังมันก็ขึ้นกับเราเบิดเดะเพราะว่าเราไปหาพี่หาน้องมาเด้เนาะ
โดย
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 เอ่อคุมอยู่คุมกินเราก็ต้องรับผิดชอบทั้งเบิดเลยซี้นะ
แล้วของกินก็มันแพงเดี๋ยวนี้นะ
อา
ขนาดสี่ล้านก็ยังบ่กุ้มเลยสี่ล้าน
เออสี่ล้านมันบ่ได้แล้ว อันคือว่าจะได้บ้านคันคือว่าเราเฮ็ดแบบตาม ประเพณีแบบว่าเราเฮ็ดแบบแบบว่า บุญบ้านเจ้านี่เพิ่นเฮ็ดแบบใดมีการงานกันหยังอยู่บ่มีงานมีหยังอยู่
มี คือกันนั่นวะ
แบบแบบเดียวกันบ่กับบ้านบ่าว มีคือกันบ่
มี
มี
อ่า มื้อชีวิตนี่ปลุกตูบเนาะ
โดย
โดย
อ่ามื้อชีวิตนี่ปลุกตูบแล้วก็ มื้อที่สองมาก็แม่นเราเอากองบุญลงเนาะ
โดย
อ่ากองบุญนี่เท่าไหร่กองบุญนี่ทางบ้านเจ้า
อ่ะ
ซื้ออีกแล้วกองบุญก็เฉพาะกองบุญนี่ก็มื้อหนึงแหละบางเทื่อคันคือตัวใหม่นะคันคือตัวแรกคือคือมันกองบุญแบบกองบุญเก่าที่ว่าต่อมาแล้วนี่ก็
โดย
มันก็บ่แพง คันคือกองบุญแบบเราซื้อใหม่โลดนี่มันก็ประมาณหมื่นพู้นแหละ
โดย
อ่าอันนี้กองบุญไปได้ซะ กองบุญ
อันนี้เราก็ยังบ่ฮู้อยู่
อืมหรือว่าเราสิไป
เพราะว่าอิงอิงตามแต่มีเงินหั้นแหละ
เอามา อ่า แพงอยู่เด้พี่น้องเนาะถ้าว่าเราสิเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ก็ใช้งบประมาณหลายพอสมควรอยู่ เนาะประมาณ โอ้พี่น้องเนาะคันคือว่า อันนี้ก็บอกบ่ถูกคือกันเนาะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคร่าวๆนี่ สามสี่หมื่นหรือว่าห้าหมื่นขึ้นไป ประมาณนี้
โดย
โดย
ซื้อเครื่องซื้อของไงมันบ่ได้
โดย
<laughs> ง่ายปานใดเด้น้องเอ้ยเรื่องเฮ็ดบุญจะได้คันว่าบ้านเจ้าแบบว่าแขกคนบ่หลายเราเฮ็ดแบบ แบบเรียบง่ายซี้นะ อ่าแขกคนบ่หลายแบบพี่น้องบ่หลายแบบหมู่คู่บ่หลายเราอะเฮ็ดธรรมดามันก็ มันก็มันอาจสิบ่เปลืองในงบประมาณเราก็ได้อาจจะอยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่ก็แล้วเนาะ
โดย
อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เนาะ ไม่ยังงามบาดนี้ฮะเฮ็ดตามึนบ่ก้องอยู่แท้อันนี้ฮะเอ้อบ่ บ่เคยเห็นว่าบ่ ฮะ ว้าย
บ่เคยเห็นแต่โดนแล้วบ่ได้เห็นกัน
นี่ นี่เห็นมันจับมุงมาลิ้นมุงอยู่ <laughs> จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋อยู่ไหม จ๊ะเอ๋เฮ้ เอ้อหูมีแขวพู้นน่ะเออแขวก็บ่มีพู้นน่ะ ว้ายจื่อว่าได้บ่นี่ฮะ จื่อได้บ่จื่อได้บ่ จื่อได้บ่นี่ เอ้ ยิ้มหวานแท้นี่ ยิ้มหวานแท้นี่บ่ฮะ ไปไปมาอยู่นำบ่าวบ่เมื่อบ่ฮะ เมื่อบ่เมื่อบ่ เมื่อบ่
อืม
เออ <laughs> โอ้ยพี่น้องตามมันบ่ก้องอยู่เนาะ เพิ่นกินกินข้าวหยังซุมื้อนี้
กินข้าวมิด
กินข้าวแบบเราป้อนนั่นเลยบ่
โดย
โดย
เออบ่แม่นข้าวแบบนั้นบ่
บ่
บ่แม่นข้าวอิหยังก็เพิ่นข้าวอิหยังนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เขาก็เจ้าต้มหั่นบ่
อ่าข้าว เด็กน้อยหกเดือนขึ้นไปเพิ่นสิให้กินตลอดข้าวอันนั้นนะบ่ใช่ก็ลืมชื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เคยซื้อมาให้อานนท์กินอยู่ อ่า อืม อาจารย์ <laughs> เอ
เพิ่นอยากยืนค่ะ
อ อยากยืนบ่กำลังตั้งไข่บ่ตั้งไข่ได้บ่ระวังหัวแตกเด้อ
อืม
เออ อ่าพูนน่ะโลมพองอีกแล้วฮะ อื้อหือ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอา โอเคสำหรับพี่น้องเนาะก็ ให้เขามาถามไทยทางน้องนุ่งเพิ่นนั่นแหละมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนเด้อล่ะเลยมื้อนี้เด้อ เออมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่ก็เอาอดเอา สู้ๆเลยล่ะเด้อ
โดย
อ่าหาเงินหาคำได้เฮาก็จัง
นี่คือดง ดง
เฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ
ค่อยๆค่อยๆดง
อ่า
จังที
คือเป็น
เอาแล้วไง
เรื่องเฮือนนี่ก็เก็บเงินเก็บคำไว้เฮาก็จังซื้อส่งซื้อเสามาไว้เนาะ
อ่า
ถ้าว่าเฮา
โดย
เราจะ
เฮ็ด เฮาในอนาคตแบบว่าเฮาไปหาเงินหาคำหรือว่าเรียนจบซะก่อนเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮือนแต่ละหลังพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิได้ป๊าโธ่
ก็ยังนอนกินตุ้ย
อ่าเพราะว่าซื้อเครื่องซื้อของซุมื้อนี้มันก็แพงเนาะ
โดย
อ่า อดเอาอีหล่าเอ้ยเนาะ อ่าโธ่ <laughs> บ่ได้ บ่ได้ซื้อขนมมาต้อนน้องเพิ่นซ้ำมื้อนี้ กินนมมื้อใดเด้อ กินขนมบ่ต้องกินเด้อขนมเด้อจักหน่อยสิเป็นหวัดเด้อ <laughs> เอ่อบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่ช่วงนี้
ไปแล้วเมื่อเช้านี้ก็ยัง
อ๋อไปอยู่เนาะ
เลยไปโอ้
อืมกระปูบ่มีบ่อีหล่าเจอ
กระปุ่นอ่ะ
กระปูนี่แหละกระปูคายบ่หยังมีคนไล่อยู่บ่
อืม
บ่มีแล้ว
มันขุดบ่ได้เนาะมันแข็ง
มันเป็นแข็งบ่
โดย
อ่าโดยโดย เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ เอาเงินให้ทางน้องเพิ่นก่อนพอได้ซื้อ ต้มขนม พอบ่แซนก็บ่ได้ซื้อ
พี่เนาะ
มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางน้องนุ่งเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอได้น้องเพิ่นซื้อ อยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะเอาให้แสนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เป็นเงินของทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกิน ได้ล่ะเด้อ อ่าแสนหนึ่ง
โดยขอบใจเด้อ
แบ่งกันกับเอื้อยได้ล่ะเด้อคนละห้าสิบพัน
โดย
ว่าก็มีบ่หลายหลายเนาะ
โดย
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเนาะเอาน้องผู้นี้
โดย ขอบใจเด้
สิบพันกีบเนาะซื้อขนมกินเด้อ
อ เอ้ยไง
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าพอได้ซื้อต้มขนมกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีน เอาจะนอน
เอาเท่านั้นแหละเด้อน้องลุงเด้อ พุ่นแหละถ้าว่าบ่าวมีโอกาสขึ้นมาก็สิมาได้มาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
โดย
เรื่องการทำการเทศเฮาก็การบ้านได้จะบ่ซุมื้อนี้ก็
โดย
เออมีหยังแหน่ขึ้นมาเฮ็ดการบ้านแต่ละมื้อ มีอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
เออเอาตั้งอกตั้งใจเรียนนั่นแหละอีหลายเนาะ อ่าเป็นปึ้มเป็นนิ่งเป็นซอก็ยังอยู่แล้วว่า
โดย โดยยังอยู่
ยังพอได้เขียนอยู่เนาะ
โดย
โดยโดย เอาสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอเสียนจะได้กลับแล้ว อ่าเรื่องเงินคงเงินครัวเพิ่นนี่ก็อันอันนี้เฮาเฮาม้างออกเลยบ่ได้บ่อีดะ
ฮะ
อัน อันตัวมันนั่นน่ะนะแต่ว่าม้างออกเลยบ่ ตัว
โดยมาออกก็ได้เพราะบ่มีแนวมุงเด้
เออ
มันมีแต่มุงมันมันเปื่อยไปแหละ
โดย
ซั้นก็เอาซั้นก็เอาแต่ผ้าตังออกก็ได้เนาะโครงมันเอาไว้ก่อนแต่ว่าเรามีอันผ้าวัดมาใส่ใหม่อีกซี้นะ
โดย
เอาแต่ผ้าตังออกบ่ได้เด้อ
โดย
อ่า เอาสบายดีเด้อ
โดยสบายด
โดยโดีย เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่แสนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขึ้นมาคุยเวียกกับทางเอื้อยเวียงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องอัน เฮือนชานเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เขาเข้ามาติดตามรับชมคลิปพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนแล้วแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีนะพี่น้องเนาะ